5 เหตุผลทำไมเชื้อโรคสมัยนี้รุนแรงกว่าสมัยที่เราเป็นเด็กสำหรับพ่อแม่ Gen Y 1. เชื้อโรคกลายพันธุ์เร็วขึ้น สมัยนี้นะครับการเดินทางไปประเทศต่างๆทำได้ง่ายขึ้นทำให้เชื้อโรคนะครับสามารถเดินทางได้ง่ายได้เร็วแพร่เชื้อได้ง่ายมากกว่าเดิม ที่สำคัญเนี่ยเขามีโอกาสเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ได้เร็วกว่าเดิมครับเมื่อมันเดินทางได้เร็วขึ้น ยิ่งไวรัสนะครับเช่น RSV ไข้หวัดใหญ่หรือโควิดนะครับเพียงแค่ไม่กี่ปีก็กลายพันธุ์ไปเยอะมากทำให้ภูมิคุ้มกันเก่าๆเนี่ยไม่สามารถเอาอยู่ 2. การใช้ยาปฏิชีวนะหรือ antibiotic มากเกินไป ในรุ่นที่เราโตมานะครับเมื่อเราป่วยนะคุณหมอจะจ่ายยาปฏิชีวนะหรือว่ายาฆ่าเชื้อ ซึ่งจะจ่ายยาตัวเนี้ยแทบทุกครั้งเลยทำให้นะครับเชื้อโรคบางชนิดเนี่ยเกิดอาการดื้อยาขึ้นได้ พอส่งมาถึงรุ่นลูกนะครับเชื้อโรคเหล่านี้นะครับก็จะแข็งแรงและก็รักษาได้ยากขึ้น ข้อที่ 3 เด็กสมัยนี้นะครับโตในสิ่งแวดล้อมระบบปิดมากกว่า ในยุคเราเด็กๆนะครับเราวิ่งกลางแจ้งวิ่งสนามหญ้าทำให้เรานะครับได้รับภูมิคุ้มกันที่ดี ต่างกับรุ่นของลูกเรา ที่ส่วนใหญ่นะครับอยู่ในห้องแอร์อยู่ในศูนย์การค้า หรือว่าอยู่ในระบบโรงเรียนเนี่ยที่มีความสะอาดมากเป็นพิเศษทำให้ในชีวิตประจำวันของลูกนะครับเจอเชื้อโรคจริงเนี่ยน้อยกว่า แล้วเมื่อยามเจอเชื้อโรคตัวแรงๆขึ้นมาเนี่ยร่างกายภูมิคุ้มกันเก่าเนี่ยก็รับไม่ทันเอาไม่อยู่ 4. โภชนาการและไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไป เด็กสมัยนี้นะครับกินทั้งอาหารแปรรูป อาหารน้ำตาลสูง รวมถึงอาหารที่ใส่สารปรุงแต่งมากขึ้นครับ ซึ่งทำให้ภูมิคุ้มกันบางส่วนนั้นอ่อนแอกว่า ยิ่งเล่นกลางแจ้งน้อย ใช้เวลากับหน้าจอมากด้วยทำให้รับวิตามินดีน้อยครับภูมิคุ้มกันก็ไม่แข็งแรง 5. ข้อสุดท้าย เชื้อโรคในสมัยนี้ครับสามารถเชื่อมโยงถึงกันเข้าถึงกันได้ง่ายมากขึ้น เมื่อก่อนนะครับเชื้อโรคบางอย่างเนี่ยอยู่แค่ในท้องถิ่นนะฮะแต่ในปัจจุบันเนี่ยการเดินทางข้ามประเทศต่างๆเนี่ยมันง่ายมากขึ้นทำให้โรคใหม่ๆเนี่ยกระจายทั่วโลกในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เด็กๆ รุ่นนี้เนี่ยจึงเจอโรคที่รุ่นพ่อแม่ไม่เคยเจอมาก่อนครับ ดังนั้นนะครับด้วยไลฟ์สไตล์และเทคโนโลยีต่างๆในปัจจุบันนะครับทำให้เราต้องวางแผนรัดกุมมากขึ้นในการช่วยดูแลภูมิคุ้มกันให้ลูกของเราครับ